Sound của sở, mô son, a la mãi sở, Đi sở, quyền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  em quyền sở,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  Anh sở, โยงเหยียนไหนโซนนั่นล่ละใช่โยงเห็ีนแโซนอะไรล่ะเขาไปยูทีเฉยสมมตบอสมุดนะเข้ามาหินหมนะแบบแบบเข้ายูหุนเขาไปยูดีมัมีตัวึ่งอันนี้ตัวึงโอ้ยนที่บูคนงมงายบ่อยเดินบอกไั้นครับรู้สึกกันยูนี้นสบายดีใชยั sư bê hương hương anh anh đây? Một con anh anh Một con anh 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 ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เอาก็เซิร์ดกระเซิร์เขาเบิ้งเขาเบิ้งข้างหลังไหนบอเบิ้งแปะนะนี่ว้าวได้ได้เอาขอบขอบใจคเขาไปหายไปเลยหายมัวไปเลยเ้ยลืมมาหาเขาบ่อยมาหาเมื่อนี้มีมีเพี้ยนหรือเปล่าแซดสดอีกเด้อ หาไปเลยดูดๆดูไปเลยเอาเบอร์ก่อนเอาเบอร์ก่อนนี่สนใจยังไปเลยตอนนี้ทุกคนตอนนี้ทำมาคือว่ามาอันนี้จะกองเด้เด้อเอามาเลย ตอนนี้เนาะเขากำลังไป,ไปเบิ่งภาพรวมเลยเพราะ,ะว่านในมูกองเสียว่าทีมีแพเดีร์สิน่ะเขาไปเบิ่งนำกันเลยวันนั้นแล้วเขาจึงโจงเฉพาะบนทีว่านักเตะไปไปเบิ่งนำกันเลยสามร้อยเหรอวะ<า>พูดได้เสือพูดได้เสยอฟุลพูดได้ โอ้ยบล็อยไปที่ใฮอีกเลยนี่ยแล้วหัวใจอีกเดี๋ยวจะนายมาสัมผัสพอดีป๊าเดียจ้องเลยจ้องเลย prep bla bla lặp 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 FC FC, là bla bla FC bla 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 เออโเนี่ยนะน่าลาน่าลาน่าลากุ้ยลงตอนแรกตอนแรกว่าจะไปนนาลาแต่ว่ามันไกลพูดอลยเอาอี๋สัมผัสอะไรบ้าให้สัมผัสพอดีเลยบอกโอ้ยงี้ยเนีโอ้เนี่ยนี่ก็ผ่านไปสักผู้บรารผู้บรารเด้อผู้บรารเด้อ

เียเดี๋ยวลืมไปอนุญาตอาจารย์เราเอาเนอะตอนนี้เาก็จะไปทามอาจารย์เพื่อนเราว่าเพื่อนมาแข่งขันนี่นะแบบแข่งขันซิงสนะหรือว่าแข่งขันแสดงนะเอาสบายดีสบายดีอาจารย์สบายดีอาจารย์แนะนำาื้ออะไรอาจารย์อาจารย์เสื้ออาจารย์พวกเจ้าื้ออาจารย์อยาบุฟองเส้นเก็นเป็น เป็นเป็นอาจารย์ส้นพระละเป็นรอยส้นพระละหมอส้นพระละหเมื่อนี้เมื่อนี้คัดวาจิสนะวันเมื่อนี้ก็เอาลอยนวลแล้วลอยมันใจมันใจลูกทีมงนะเอาเป็นเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเสีย้เพิ่นเนาะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันในระบบซีซีซอง รุบ,บซีซีสอง <ละ S 1> นานาสองเนี่ยนาสองกลางซีลังซีโอเคุหย,ย,ยุดหยุดหยุด่งกันเล่นเราไม่ได้่งแข่งมาจากรอบเลยเนี่ยนี่น,นัทบ,บิดนัทบิดเป็นนันทบ,บิดบุรีบุรีบุรีซิงส์ขะยังตีแบบต่อเตะแข่งเข้ารอบซ,ซนนิ่งสิ่งไม่เลยเพราะเป็นรอบคัดเลือกรอ,อบรอบ,บนี้เป็นรอบคัดเลือกเป็นไาเอ๋อติดตามเบิึงต่อไปเนาะเอาเข้าใจอะไรๆอาจารย์ขอบใจอะไรๆเอาท่านักเตะนั่นหรอแบบจิ้งหูศึกจะได้นั่นหรอ ทางไปไหนไปไหนมือมนไปไหนเอาหุ่นเลยเออหุ่นหุ่นสาน่นงเอาสบายดีสบายดีสบายดีเด้อสื่อสื่อยังไพรินไพรินเฮ้ยสื่อคนนารักเอามาเอามาจะเอาเอามายืนให้กันเลยเอาเอาสะพานโมเลียวเฮ้เลย เขาีขจีแก๊บเลยะเขากเกียมเขากะแกมเขากะแกมการแข่งขันจักหน่อยเรามาสัมผัสตื่นวมาเขากำลังตื่นเต้นกะแกมอันนี้มันกองเสียบนี่มันกองเสียบหกองเสียบว่าดาแ้เหอเฮงเหงใดเนียงเหงเงเงเยด้นอตงหงสัมผัสกับคนทยแตงเลยเงเหได้สักเฮงเหงสกัสได้กงเห้้ส ความอยากทำความรู้สึกนี่นะมาเสียมูนี่กับแบ๊บรู้สึกสะนะแบ๊บคงเห็นต,งาตางังมาเฉพาะหรือว่าตังยักมาเสียมูตังมาตังมาว่าตังตังยักมาเสียมูนะี<อ>่ยมูเป็นติ๊กผู้ใดเป็นมูเลยผู้ใดเฮ้ยนี่เลยนีย่ตอนนี้มันกำลังชนะเกาะเขาเอิบวะชนะเกาะกองเสื่อมน่ะเนาะกองเสื่มแบบโบ้เปลี่ยนเอิบตัวสะโอกเล่นอะไรกันตัวสะโพกโอ้เดี๋ยวเข้าใจเอาเข้าใจเดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวไปเลยตัวอันนี้ ไมัวเลยไปใช่่หม้อเลยไปมไป้อพเาล่ได้หาติกับมึงไปไปสัมภัณ์เดี๋ยวไปกันแล้วมาสัมผัสกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมวยดีว่าพสอ เขาเยายามพองพองใส่กันเนาะร่างสั้นกันรถสี่คนนี่นงวีวีเอซีเนี่ยไม่เป็นระคำพูดนี่พูดหนึ่งคำพูดนี่เนี่ยกับแอนนี่นี่แอนนี่นี่มาร์กลอยนี่เอาเพราะว่าตอนนี้เนาะเขาอาจจะกดดันตัเตะเขาให้เขาเปลี่ยนกันเองเลยเนาะอาจารย์เนาะเอาเข้าใจเลยแหละ เอาตอนนี T ้เนาะหลังจากที่ว่าเฮาได้สัมผัสหนักเตะของค์เฮียนโมซ่อนอาลาแล้วเนาะเฮาได้สัมผัสหนักเฮียนโมซ่อนอาลาแล้วมื้อนี้มื้อนี้เฮาจะไปสัมผัสหนักเตะของค์เฮียนโมซ่อพัฒนาโอเคเฮาอยากหู้ว่าเขาเตรียมตัวมาแล้วได้เล้วได้นามีการฝึกซ้อมจะได้จะได้ไปเบิ่งนํากันเลยอันนี้คือโรงเรียนโมซ่อพัฒนาเอาตอนนี้เนาะ เขากัเลยมาเจอทีมมุงเหยื่อมอโซพัฒนาแล้วไปไปเบิ่งน้นกันเลยูรุ่งมากเลยครับโถวาพี่ตัตือกินซะดอด่เปอุ้ยเราสบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีมือสุกคนเด้อสบายดีเด้ออันนี้อันนี้มันมาเจ้ามุ่งเหยนมาเจ้างเหยนได้เนาะมาชัมนี้ กูนีเป็นผู้บามานะอันนีนำแนะนำตัวเรนนะนำตัวเรูาบ่ต้องติดเทนบ่ต้องติดเทนบ่ต้องซันบ่ต้องรู้สึกเเต็มมาก้ชรู้สึกเนเต็มมาเคืนผู้ชมผานรวเคลื่อนกล่องเคอพอยาคลื่อนคนสเลยสานเลยเออเอา เอาอยากอยากทำความรู้สึกนะแบบรู้สึกสเตได้มาเตะน,นี่นี่หรือว่าเ,เป็นเป็นเป็นข้างเหลียงหรือวอา่าโบสเตมาล่าเฮือรแล้วการตื่นเต้นตื่นเต้นไรประมาณประมาณคาดว่าคุเอาจักประตูเลยไดโบโบเนยใจบอกต่อไม้เลยแบบประกาศว่าเขาลอยแล้วจะได้จะได้เขากาโตะสนามจะติดสิบประตูสนามเอออันนี้อันนี้อันนี้เป็นเพื่อนที่เพิ่นคาดไว้เนาะเพิ่นว่าจะเอาสิบประตูเลย ยอดเลยความมั่นใจพบความมั่นใจมาทันวาลอยเปอร์เซ็นนี่ประมาณประมาณจักเปอร์เซ็นต์ากันลอยหุ่นเลยไอ้เหี้ยีโตอย่างนี้ดูเอาเข้าใจเลยเข้าใจเลยเข้าใจเอาไปสัมผัสผู้แม่แล้วก็ดจีนเดาไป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 สัมผัสกุ้งแกงมาแล้วนะ

แบบมาไหนท่านะหมูเพือยอันไม่นี่จับเองกันนะโยอยโย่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 มาไหนท่านอยมาไนท่านำหมูเพื่อนแบบมาเสียมาซุ่มแบบถ้ามันชนะสินะชนะก็จะได้แบบซองหนึ่งเลยแบบซองสู้เลยเด่นๆแสดงว่ากินลอยเลยค้ากินค้าเวลาสิมืดแล้วเนี่ยเวลาสิมืดกินค้าแน่นอนโอ้แสดงว่ากําลังเสียอยู่ในนั้นแม่นบ่แมนี่ยกันมาเสียเรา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 พูนิงนี่เด็กพูญิงบ่แม่นผู้หญิงเนี่ยเดี่ยวกะลง ันฮอนโมูงกันแบบซ่ามูงเนาะซ่ามูงครึ่งเขาลงไงแล้วผู้ชายเจ๋ดเลยครับผู่ยิงเครื่สุดยอดเลยิงอันนี้แบบฮงเฮียนนี่ฮงเฮียนมอสพัฒนาเนี่ยไหมความว่ามาทางทีมยิงทีมชายเลยมันแน่นแน่นมาทางทีมยิงทีมชายแล้วก็มาเจอกับแมนโมโตนาร่าหน่อยเออก็นี่ก็นี้บรรยากาศเนาะกำลังคึกคืนเพราะว่าแมวนข้างหเลยตอนนี้นะ ขึนเยอะขึ้นเยอเจ้าขอบเจ้าขอบเจ้าขอใจเขอบใจเล้าขอบใจขอบขอบ้นี้ผ้นี้เรอผู้้กั่ไรนบอปชงเลยเอาปบยันเลยปบยันเอาอะไรแรสัมผัสยกงมือเลยเพราะนสมัคร่คนสัมผัสประกาศสัมผัสคุณนลยไปแกนันทุนทุนแกนันทุนเลยไปไปเลยเลยนั่ไปเลยเลย Let's go

บอกอเห็นเตัวเองเห็นต you know, uh ัวเองอยู่ในชิปเคยเห็นตัวเองอย่นี้ซื้อซืยังมมเมนตู้ันเป็น้มันูดไา่เราจ้มีะไ้้อะไรอกมันมีกาสัมผันเลยคือบอกบู๊้ทีท่าเหรอคอดูอันนี้มามา้องเนมุสอนามะเว้ยนี่บอกตั้งโ๊แล้วแล้วคนนี้ แสดงวารักสิเปดในพวกใจมากกืนเ้มีคนเในสนามเออคนเปคนเจ็บปตอนนี้ตอนนี้ในสนามก็มีนักเตะทีมีการเล่นหลบผิดซืือๆบมียังกันขึ้นไปไปเอาใจเลยนะเ้าใจลลายเนาะความจำนี่อยากเอามาจากช่องรวยเลย ทีนี้มึงยังไฮไลท์หรอความเต็มนะสบายมัน้ยไปเพน่อเ่อเพื่เพี่อเพเหรยผูดใายเยอุ้ยคือมาไกลดีเ่ะคุณยิงคุณยิงสัมาได้เหรอเอาสบายดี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 มามา้าวเง้เลยมามมเามาฮ่าาฮ่า่าา่า่่่่่่า่่ฮ่่า่าา่าา มาจ้าเงินมโซพัฒนาไมหรอเปล่าไม่สิคัอยวันนึ่เรียนนี่มโซไม่ดมเจ้าให้ลึกก็มีเลยบอกีบอกเลเอานนี้กินหเดียเลยบุเป็นหักไม่หรอไม่หรอไม่หรอไม่รุนสงอ เปนได้ไหมเอ็นไปได้ไหมเป็นไปหมก็เออมันตอนนี้เขาเห็นเ้าเขาบุนมาเฟียเขาทิมาหรือว่าบูมาเขาไปเขาไปลงเฟียตั้งไงเด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อูเ้าูเ้สื่อยังเนาะหน้กยักหนาเข้าวหนาเข้าวหนาเข้าว เจ้าสินาข้าวฮ้ยข้าวแห่วยเมนเมนมาตองแจงมาตองชปเตอร์ยังไนมาังมาเหยียมือนยาวเออเยวไะเฮ้ยเฮ้ยเขาตะบอลสุด่ะไม่ต้องดูยยยมามาเชียร

เคเกินเอาเข้าใจเด้เข้าใจเด้ตอนนี้ตอนเทียวยางมาก็เจออุปสรรคเจอสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเนี่ยเฮ้ยแมงมุมอะไรเงี้ยอะรเงี้ยเขาสัมผัสได้เราสัมผัสกันสักหน่อยเราสบายดีกูสาวสื่อสื่อเนี่ยสื่อเนี่ยแล้วพูดนานเลยพูดหัดไปหไปสื่อเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าหยุดเดี๋ยว มารบจมามาจัดจัดงเหียนเลมซ่สนค้าบริหโซ่สินคาบริแัดงว่าแชดงว่าหงเหียนนเขี้ยวเบาเลยรือช่ไยมครับมีตัวตึงเลยโนห้องมาโดนห้งมามมาเชียมาเชียมูนึงมาเชียรมูอใ่ไหมัมาเบืองเบามาเบืองเบามาบืงเบาาตัดเจนาแบแกเข้าไปเลยแเ้าลยเ้าหน่อยมาเบืองเบามานนีฮึุมมากเลยขาดโรงเรียนมาเบิองเบา ยอะมมากไม่ไม่เรียนแล้วสมัยนี้ดูเบาบุเอาสบายดีเลยสบายดีขาสมผัสเลยสมอะสมผู้นี้เลยแลสบายดีสบายดีสบายดีซื่อเนียสอบอยสอบอยว่ะมาจ้าฮียงได้นี่ยเีงนมอพัฒนาครัเฮี้งตัวเองยังบุจื่อดิสุดเตากี้ คำตอบนี้ถือว่าสัดเจนเลยเนาะออกาบุตราเงียบเสดยว่าตกว่าซาลาหรือบ่หรือวบบสัี่นตกซาลาวเอายายเสียเลยมามามาเสียมื่หรือว่าอะไรมาเบิ้งเสามามาเบิ้งเสามาน้ามื่หรือว่าใจสั่งมากใจสั่งมาเ็คดูซกัมมาคุนี่เลยุนี่เลด้วยซา เกี่ยวเขาว่าเนี่ยผมเป็นน้ำตายแสดงว่าบางเพื่อเพื่อนจะบม่เข้าใจภาษาเทียร์ไซเลย Hello What is your name เอาขบวนเสียงเจอแลยล่ะนี่เนาะเอาสบายดีหรืสาวซื้อยังเนาะซื้อยังก่ับมาปั่นกันกินเลยแล้วกันเลยสิบะ

จะมองเขาเลยเจยยังจีมงจีมงจีมงฝ่ายจีมงฝ่ายน้ำมันเสดงว่าอันนี้อันนี้เทวดาต้นห้องเป็นบวกโบตังมาตังมากอ่ะที่เขาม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 าเสียมาเสียภูบาลหรือว่ามาเสียมูหรือว่ามาเบิงผู้บาลสิจะข้างซองั้างซองเลยประทรงเพลินเพลินมามาซ้ำย่างเลยผู้บาลกับเบิงมูกับเสียยังกะ ผู้เฝาก็เออเออเอาเข้าใจอะไรเด้อริสเก้นี่กิจตกลางนี่บนคุ้มสนเลยตอนนี้ตอนนี้เฮาก็ได้เห็นแบบกาเสือที่มาแตกต่างไปสะพานเลยสบายดีผู้สช่าผู้เช่ผู้สาวซื้อยังเนาะ พุช่ายัง้ากินนันผู้อะไรกัู้นีจย็น้ว่าพู้นี้กินนะพุ้่าซื้ออบ่กลมเลยกัไบเล่พูดไม่พูดไม่ดีไม่น่าทำเอาซื้อยังกซมีมามามาจ้างยนเนี่ยาข่าวไรก่ทาข่าวฮะู่ยู่อยู่ใส่หนู่ใส่ใช่เงียันน้าจิน อ๋อแสดงว่าแกงูไม่กู้เลยผู้จับผู้สนุนบ่หูนี่มผู้สนุนแสดงว่าแสดงว่ากาเสือกาเสือเซนีเมนมาเจ้าหงียนซอนภาษาจีนเหิดว่ะนี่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 อันนี้เด้โบอานุญาตเด้ออนุญาตเดี๋อวหักเวปซาจีนเลยอนุญาตเด้ออนุญาตเด้๋ยวบโบหักหักกาเสือเลยกาเสือเซนีเดี๋ยวมาเจ้าหงียนอันนี้หมดว่ะ

เฮียยอไม่ได <t ent popular> ้เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นจบแล้วโอเคทุกคนคลิปนี้คือว่าจบเพียงแค่นี้เพอคลิปมันยาวเกินการสัมผัสมาคนนี้กันอว่าพัดไปโดยดีเพราะว่ากมีมีนักกีฬาที่ว่าในการพ่วงมือในการสัมผัสหลายคนสมื่อนในการพ่วงมือหลายคนอยู่ที่ ว้าวแค่โคนรสำหรับคลิปนี้่าปิดกับแม่งกูเล่นด้วยจุ๊บกันจะเล่นด้วยกับคูสับ